กูให้มึงเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถบ่ได้ให้เปลี่ยนเอาน้ำมันเครื่องมามึงขึ้นได้จังไดสมองมึงนี่มันขึ้นได้จังได รถคันนี้มันก็โดนแห้งแล้วเด้นี่บ่ทันได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอ๊ะสมัยอีพอเป็นบ่าวพุ่น ใส่บักขี้เหล้าไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็น่ามันไปใส่น้ำบักขี้เหล้า ไปใส่น้อ ไปใส่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ไปทางไหนน้อผัวนี่ ตื่นขึ้นมาบ่เห็นหน้าเห็นตาเลย ขี้เหล้า ขี้เหล้าเอ้ย วู้ขี้เหล้าไปใส่น้อ
อีหยังกูเดียวดิแม่
วู้ เกิดเป็นมือนี่ แจ้งหน้าอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยข่อยบ่ได้กินดอกมื้อนี้จะสิใส่ลายป้ายสีเลยโถเว้ย
มาแต่ใส
ฮะ
มาแต่ใส
โอ้ย นั่นข่อยสิอันว่าจะเอาต้นกล้วยไปให้ ควายแม่เฒ่ากิน
แล้วละบ่
บ่ได้แล้วแล้วเอาตัดไว้หั่นที่ตัดที่ไว้หั่นที่บ่ทันว่าจะใส่รถสุกไป นี่หยัง
เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แน่
เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เออมันโดนแล้วเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แน่
เจ้าแน่ใจอยู่บ่
อ้าว สิบ่แน่ใจจังนะคำบ่แน่ใจสิบอกหาสิตายอีหยัง
เอ้า
ว้าว มันเป็นอีหยังมันยากแห้งเถอะบอกบอกให้เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่
โอ้ยแม่นอยู่บ่
แม่นเป็นสิบ่แม่นเลยนี่ห่วยเอานี่เงิน
คือให้ข่อยหลายแท้
เอาก็ค่าน้ำหมอกน้ำมันอีกค่าจะกินน้ำทางอีกนั่นเด้ ไปเร็วๆ
เติมน้ำมันไปค่ากินนำทางลบมา
เออ ไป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 
เออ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 
เดี๋ยวจะไปให้เองดอกข้วยนั่นไปเร็วๆเข้าใจบ่นี่บอกนะเข้าใจอยู่บ่นี่
เออเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ไปเปลี่ยนตัวโอ้ย
ใส่อิหยังก็มีแต่แนวยากหาขี้เรานี่
เอ้ย โอ้ยเมื่อยก็เมื่อย มันเป็นบ้าอีหยังล่ะ เอารถไปเปลี่ยนกับน้ำมันเครื่อง โอ้ยรถขี่ได้ขี่แบบนี้ มันคือโง่แท้อีเมียนี่แหม่โอ้ยกูละศูนย์ว่ะ
เสียงผู้ใดละจมอีหยังอยู่นำทาง โอ้
โอ้ย สัวหรือมันดีวะเมียมันก็โปรดแท้
อ้าว บักขี้เหล้า
ฮะ
ใส่ละรถ
รถอีหยัง
สร้างเขาเปลี่ยนมาให้แล้วบ่คือว่ารถมานำ
สิสร้างเปลี่ยนอีหยัง
อ้าว
เจ้าบอกว่าเอารถไปเปลี่ยนกับน้ำมันเครื่องนี่เด้ขอยมาให้แล้วน้ำมันเครื่องนั่น
อีหยังก็
เอารถไปเปลี่ยนกับน้ำมันเครื่อง
แล้วรถอยู่ไสบัดนี่
มันก็อยู่พุ่นแล้วเนาะ
เอา ข่อยให้เจ้าเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ได้ให้เปลี่ยนเอากับน้ำมันเครื่องบ่ได้เอาเปลี่ยนเอาน้ำมันเครื่องมาได้เดี๋ยวนี้
เอ้า
น้ำมันเครื่องรถได้ไหมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถได้ไหม
ก็เจ้าบอยคอยเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ก็เปลี่ยนมาให้แล้วนี่เด้
โอ้ยบักสมองหมา มันบ่แม่นจังซั่น
ฮะ
เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันโดนแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ได้เปลี่ยนเอาน้ำมันมาได้เดี๋ยวนี้
เอ้า
สิเอาอีหยัง
ก็เจ้าบอกว่าให้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คอยผิดหมองไหนก็เจ้าบอก
ผิดหม่องมึงบ่ฮู้เรื่องนี้ละผิดหม่องมึงเอาน้ำมันเปลี่ยนเอาน้ำมันเครื่องมานี่ละ กูให้มึงเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถบ่ได้ให้เปลี่ยนเอาน้ำมันเครื่องมามึงขึ้นได้จังไดสมองมึงนี่มันขึ้นได้จังได
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออ
เจ้าก็ว่าบอกข่อยว่าไปถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
กลับไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็เอิ้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องละมึงอย่าสิเพิกหลาย ไปไปเอารถมาให้กูขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
แผลใดอีก